แต่ชะตาชีวิตเรามีความเชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนด นะ อย่างตัวพี่เองเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เคยอยากจะเป็นนักการเมือง ไม่เคยคิดเป็นผู้พิพากษา อยากเป็นทหารไปสอบข้อเขียนผ่านเรียบร้อย
อ้าว <chuckles> เป็นงั้นไปอีก ครับผม
พอไปตรวจร่างกาย เขาบอกว่าสายตาสั้น
อ้าว
ไม่ผ่าน อ่านหนังสือก็ไม่ต้องใส่เขียนหนังสือก็ไม่ต้องใส่จะขับรถจะอะไรก็ไม่ต้องใช้แว่นเลย ก็มีความเชื่อว่าทั้งหมดมันเป็นชะตาชีวิตเราไง
ครับ
ทุกชีวิตถูกกำหนด นะ เขาไม่ได้ให้เรามาเป็นทหารก็มีลูกพี่ลูกน้องทางคุณพ่อก็ ให้ไปสมัครเข้า เตรียมตัวจะไปอบรมเป็นนายร้อย
จะเป็นนายร้อยด้วย <chuckles> ครับผม
ก็เกิดปัญหาอีก คือเอาเป็นว่าเรารู้สึกว่าผู้บังคับบัญชามันไม่เป็นธรรมอ่ะถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แบบ นิสัยเราแหละที่ ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมก็เกิดการโต้เถียง กับผู้บังคับบัญชา ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้ก็คงไม่เป็นละ นั่นแหละก็เลยตัดสินใจลาออกแต่ชะตาชีวิตเรามีความเชื่อว่าทุกอย่างถูกกำหนด นะ อย่างตัวพี่เองเนี่ยนะ
ครับ
ไม่เคยอยากจะเป็นนักการเมือง ไม่เคยคิดเป็นผู้พิพากษา อยากเป็นทหาร
อยากเป็นทหารด้วย
ใช่แบบคุณพ่อ
อ๋อคุณพ่อเป็นทหารใช่ไหมครับ
ใช่
ครับผม
ใฝ่ฝันตั้งแต่เด็ก
อืม
ตั้งใจเลยว่าจะไปสอบเข้าเตรียมทหาร
อ้าวแล้วอยู่ดีๆทำไมหัวหน้ามาตรงนี้
ก็ไปสอบข้อเขียนผ่านเรียบร้อย
อ้าว <chuckles> เป็นงั้นไปอีก ครับผม
พอไปตรวจร่างกาย เขาบอกว่าสายตาสั้น
อ้าว
ไม่ผ่าน หมอที่โรงพยาบาลตรวจก็ สั้นจริง
หลบสั้นจริง
ใช่แต่ว่าหมอเขาก็พยายามเอาเลนส์มาให้ลองนะ
อืม อืม
ไม่ว่าอันไหนมีปัญหาหมด
อืม
จนหมอเขาคงเวียนหัวกับเราเขาก็ถามว่า
<chuckles>
ถ้าเราไม่ใส่แว่นเนี่ย
ครับ
เรามีปัญหาไหม ผมบอกหมอครับผมยังไม่รู้เลยว่าผมตาสั้น
<chuckles> นี่ผมก็ไม่รู้นี่ผมก็ไม่รู้ครับ
หมอก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นนะ
ครับผม
ผมว่าคุณอย่าไปยุ่งมันเลยตาสายตามันเรื่องสำคัญนะถ้าคุณไม่เดือดร้อนคุณก็อยู่อย่างนี้แหละตั้งแต่16จนวันนี้ยังไม่เคยใส่แว่น อ่านหนังสือก็ไม่ต้องใส่เขียนหนังสือก็ไม่ต้องใส่จะขับรถจะอะไรก็ไม่ต้องใช้แว่นเลย ก็มีความเชื่อว่าทั้งหมดมันเป็นชะตาชีวิตเราไง
ครับผม
ทุกชีวิตถูกกำหนด นะ เขาไม่ได้ให้เรามาเป็นทหาร ทำยังไงก็ไม่ได้เป็น แต่ยังอยากเป็นอยู่ พอเรียนจบม.5
<chuckles> ยังเป็นอยู่ <chuckles>
ไปต่อคุณแม่ก็บอกว่าเอาถ้าอย่างนั้นเป็นอย่างคุณตาแล้วกัน
ครับ
ไปเรียนทางกฎหมาย
อืม
ก็ตรงบ้านคุณแม่เนี่ยเป็นกฎหมายหมด
ครับ
กับมีหมอบ้าง นะก็เลยตัดสินใจงั้นเรียนกฎหมายเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นคนชอบความถูกต้องความเป็นธรรมนะก็ไปเรียน
ครับ
แต่ยังอยากเป็นทหารอยู่ พอไปเรียนจบ ปริญญาตรี ไปสมัครเลย ก็มีลูกพี่ลูกน้องทางคุณพ่อก็ ให้ไปสมัครเข้า เตรียมตัวจะไปอบรมเป็นนายร้อย
จะเป็นในร้อยด้วย ครับผม
ก็เกิดปัญหาอีก คือเอาเป็นว่าเรารู้สึกว่าผู้บังคับบัญชามันไม่เป็นธรรมอ่ะไปเรียนในนอกอะไรอ่ะ นอกวิชานอกเวลาราชการแต่ถูกกล่าวหาว่าเอาเวลาราชการไป
อ่ะ
ลูกน้องอีกคนนึงเขาก็ไปเรียนปริญญาตรี ที่มหาลัย แห่งหนึ่งนะ นอกเวลาราชการเหมือนกัน
นอกเวลาราชการ
ถ้าเขาอ่ะ จบปริญญาตรีเขาได้ปรับยศ
อืมใช่ใช่ครับ
เราเห็นพ่อเราเป็นทหารเนี่ย เราเห็นแต่พ่อเราเนี่ย ดูแลลูกน้อง ส่งเสริมลูกน้อง
ครับ
แต่ทำไมเรามาเจอคนละแบบ
อืม
ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทุกอย่างมันอาจจะเปลี่ยนไปนะ
ครับ
ถ้ามันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่แบบ นิสัยเราแหละที่ ไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรมก็เกิดการโต้เถียง กับผู้บังคับบัญชา ก็เลยคิดว่าถ้าอย่างนี้ก็คงไม่เป็นแล้ว นั่นแหละก็เลยตัดสินใจลาออก
ลาออกเลย
และหลังจากนั้นก็มุ่งมาทางกฎหมาย
อืม
นะครับก็สอบเนได้แล้วก็ไปเรียนต่อ
ครับ
ที่ต่างประเทศ เสร็จกลับมาก็ สอบเป็นผู้พิพากษา
อืม
ครับอันนี้คือชีวิต